Why am I looking at you? You're a picture in a frame. I make believe you're next to me, but I know it's not the same. Why am I looking at you? You're a pixel on a screen.
โอซะ
Your animating principle is nowhere to be seen. Why am I lost in a lovely
หืม ฝันงั้นเหรอ เมื่อไม่นานมานี้ ฉันเริ่มคิดว่าฉันน่าจะบ้าไปแล้ว ต้องบ้าแน่ๆถึงฝันเรื่องแบบนั้นได้ แต่ว่าเวลานี้มันไม่ใช่เรื่องที่จะมาคิดเรื่องนี้นี่นา นิทรรศการครั้งต่อไปนายต้องส่งชิ้นงานเข้าร่วม แล้วก็ห้ามปฏิเสธ งานนี้ถ้าเป็นไปได้ขอแนวคิดแบบใหม่จะเยี่ยมมาก ไอเดียใหม่ๆ การบริจาคเลือดให้แวมไพร์ถือเป็นไอเดียใหม่ไหมนะ อ่า ไม่มีสมาธิเลย เพราะสัญญาบ้านั่น อืม อร่อย จะกลับแล้วเหรอ วันนี้นายยังไม่ได้กินเลือดเลย ผมก็กินไปแล้วไงครับ เมื่อสองวันก่อน น่าจะอยู่ได้อีก สามถึงสี่ วัน ไม่เป็นไรแน่นะ ครับ ผมต้องกลับบ้านแล้ว ว่าแต่นายมีเบอร์ป่ะ ผมไม่มีโทรศัพท์นะครับ หา ผมไม่มีใครที่ต้องติดต่อ หมอนั่นน่าจะไม่มีญาติพี่น้องสินะ ดูเหมือนว่าพวกเราจะยังไม่ค่อยสนิทกันสักเท่าไหร่ แต่ก็นะ เพิ่งจะรู้จักกันได้แค่ สองถึงสาม อาทิตย์เองนี่นา ก็น่าจะปกติแหละ แต่ว่า หมอนั่นน่ะ เป็นคนผิวขาวงั้นเหรอ ไม่ ไม่ใช่แน่ๆ น่าจะซีดมากกว่า ซีดเหมือนรูปปั้น เสี่ยวโฮ อ่า ตกใจหมด มาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย ฉันมาตั้งนานแล้วเถอะ นายนั่นแหละ มัวแต่ทำอะไรไม่รู้ ทำไมตกใจมากเลยหรือไง เปล่าหรอก ฉันแค่กำลังคิดอะไรนิดหน่อยอยู่ อืม มากินนี่สิ โอซะ ไม่กินเหรอวันนี้ อืม นี่สามวันแล้วหรือยังนะ เขาเคยบอกว่ากินครั้งหนึ่งจะอยู่ได้ประมาณ สามถึงสี่ วัน แต่วันนี้เขาดูเพลียๆ กำลังดื่มอยู่สินะ หรือว่าเขาจะดื่มแอลกอฮอล์แทนเลือดหรือเปล่านะ เขาควรกินเลือดมากกว่าสิ แต่ว่าถ้าฉันบอกไปตรงๆ เขาจะต้องปฏิเสธฉันแน่ๆ ซึ่งฉันเองก็ไม่เข้าใจว่าทำไม โอซะ ดื่มสิ ทำอะไรของนายเนี่ย มันเพิ่งจะสามวันเองนะ ฉันรู้ แต่ว่านายดูเพลียๆอะ แต่ถ้านายไม่ดื่มแล้วก็มันก็จะเสียเลือดเปล่าๆนะ เพราะงั้นดื่มซะสิ กึก อา เสี่ยวโฮ หืม ที่ปากนาย